สบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคนจ้า วันนี้แม่จีดสิมาลงครัวแล้วพี่น้องเด้อ จะมาทำกับข้าว ไก่พี่น้อง สิแกงไก่ใส่หมักมี่ มาซับตอน เออเขียงเขาเลยแบบนี้เนาะเขียงเขานี่เนาะ มันโกนเนาะทางพื้นมันก็แต๊บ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 อยู่ ซับตอนใส่หม้อ ไห่ไปน้ำพอแล้ว พอจะไปตัดผมทางไหน ไปจะไปน้ำพอแล้ว เห็นแล้วว่าจะโตหาค่ะ โอ้ยบ่มักพอแน่เลย ไปน้ำพอแล้ว เห็นบ่หูนะ บ่หูบ่เห็นนะ ซับตอนแกงกับพี่น้องเอ้ย แกงไก่ ปลาไก่ในเฮือนกิน อืมแกไปแล้ว จะถามมันยังกับบ่ฮู้เนาะ
ไปไปไปเอาไปเอา ไปเอามากระเจน่ะ เอากระเจ จะไปแล้วก็จะไปไปเอากระเจ
มัน มันไปได้เอามานะที่ตัวจะถามมันละบักโศกนะ ใส่น้ำปลาลงไป สิขวดไปก่อน อันนี้เกลือเด้อพี่น้องเด้อ เกลือบ้านนาเตย ตามน้อยหนึ่งต้องใส่หลาย ผงนัว ใส่ปลาแดกนี่มันกัน เอาสิแกงขั่วซะก่อน ขั่วให้รสชาติมันเข้มข้นซะก่อนจะแกงเด้อพี่น้อง เอาเอา เอาข่าหัวสิไข่ใบขี้หูดลงมาคลุกคลิกเด้อพี่น้องเด้อขั่วให้มันสุกซะก่อน ขั่วให้มันสุก ขั่วซะก่อนพี่น้อง ขั่วให้มันสุกแล้วจะสิมาปรุง น้ำใส่ ให้ซี้นไก่มันแห้งสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือ
หึ
เอาน้ำลงพี่น้องบัดนี้ สุกแล้วเราก็
ผมก็พูดทอด
เทน้ำลง
ก็พูดได้เหมือน
ต้มเนี่ยประมาณหดจักหน่อยเด็กน้อยนะ
ก็พูดได้
แล้ว เสร็จ
ผมก็ฟัง
มาเตรียมหมังนี่ นี่อุ่นน้อยซื้อมาเอาเจ้าตัดตอนใหญ่พุ่น สิตัดออกอีกมันใหญ่โพด
อืม
มันนานสุก
รถคนเดียว อืม ได้มา
ใหญ่โพด โอ้ตัวนี้บ่งามตัวนี้บ่เอา แม่ งาม มาเตรียมหมังหมี ขนุน ขนุนดิบ บ่เห็นเลยกับแจ้เลยบ่ได้ไปตัดผมเนาะสิเตอ
ผมชักชิดนี่ยักษ์นะ
อืมผมศักดิ์สิทธิ์ว่ะ นี่หอยคมศักดิ์สิทธิ์
ว่าเราจับดิ
คมศักดิ์สิทธิ์ขูด
เดี๋ยวจับ จับบูเตอร์มากะ
ขูดน้องมวยให้หน่อยกว่าคนศักดิ์สิทธิ์
แต่มา
มันต้องเห็ด
แต่มวยหวานเลย
ไปตัดผมผมมีคนตัดอยู่คนบอก
ตอนน้อย
เอาแต่มาม่า
เพราะมันเอามาหามาคาเวียก พอสิตัดไปจะออกก่อนก็เลยมาที่ก่อนมานี่แบบนี้นะ ออกไปตัดอยู่เมืองบ่มีรถออก ยากนะบ่มีรถเลยนะ มีรถนี่กับบ่มีกระแจนะ เบิ่งแม่บอล
เอาบ่พากันหาบัดนี้หาแล้ว เมื่อวานนี่ก็ได้นี่แหละหาปลาเห็นโคโลอยู่ให้ ตากาย
เอาหาเลยมันย่างจนอ้อมเพื่อนลายรถนะเจ้าก็เห็นอยู่เนาะ
อ้นน่ะมันลงบนเมียนนะ
อืม
คนอยากก็ส่งเขาไปโรงเรียนก่อน ใต้ห้องโรงเรียนทาง
ติ
ขึ้นหลายบอกใจลอย
ติบอกโซกโซกมันเลยมันเดินในห้องบนบนมันก็เล่นโทรศัพท์อยู่
ลูกมันหันเอาไป โอโต้นั่นละลิ้นอยู่นะฮะ ก็กูออกไปเอาเปาเข่านะก็มันก็ แล่นเอาเข่าออกเข่ามากูก็บ่ได้เห็นดอกมันถือกระแจบ่กระแจบ่
หาคนใครเนี่ย
ตัดออกแล้วก็ล่างพี่น้อง ล่างอีกเทื่อหนึ่ง
อืม อืม
นี่เขาก็ทิม เก็บใส่ถุงยางทิม นี่เขาก็เอาไปล่างอันนี้ก็ ตัวนี้ก็ ซองให้น้องกินหมังโม ทุ ญาป้าลุงทุไว้ลูก ไปทุมาทุ บุญเด้ ทุไหมล่ะ เออทุงามมะ กินหมังโมเต็มปากพี่น้อง ซองไอ้น้อง เป็นหดทุกทุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกงามงาม โชคกินโม่บ่ล่ะ กินโม่บ่ลูก สองไอ้น้อง สองคนกินแล้วเขาไปนายเพิ่นได้เท่าโอโต้ก็ได้ไปหาแม่เพิ่นไปได้พี่น้อง ตามเขาเบื่อบ่พี่น้อง นี่เด้เด้ เปียกไปแก้ไปเสร็จออกมา ไปล่างไป ตามเขาเบื่อก่อน อืม
โอ้ยจะหลบอยู่เรา
เขา
เด็กน้อยเขาจะไปเล่นจะเด้เนาะ ป้าเฮ็ดอยู่ที่แม่
เฮ็ดอยู่นะใส่ผักคะ
เออพระเฮ็ด
นั่นน่ะก้อย หม้อเฮาก็ผดแล้วพี่น้องโบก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  ทีนี้เฮาก็เอาหมังมี่ลงล่างแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เอาหมังมี่ลงไปต้มก่อน มันเปื่อยก็เฮาก็ใส่น้ำยานะใส่อันนั้น ใส่ข้าวเบื่อปกติเนี่ยต้องใส่ยานางน้ำจังแซ่บ บ่มีน้ำยานางเด้อพี่น้องใส่แต่ก้อยข้าวเบื่อใส่ละละ พี่น้อง เอาหมี่ลงกระพดแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาสิเอาน้ำข้าวเบื่อลงเด้อจ้าบัดนี้ ตอนนี้กระพดได้ที่แล้วเด้อพี่น้องเมื่อกี้สิมาเอาผักเน่าลงเด้อ ผักสะอมน่ะล่ะบ้านผู้ไทยห้องผักเน่า ไทยสวรรค์ห้องผักขะ ห้องครัวห้อง สะอม ก็ถือว่าเสร็จสิ้น แล้วแล้วแกงบางมี่ใส่ไก่แซ่บๆนัวๆปิดพาพี่น้องเอ้ย ปรุงเลย แป้งอ่อมไก่มังมี่แม่จีดสุกเป็นสำเร็จเรียบร้อยพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ามีเมานี่ลาไปก่อนพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยจ้า ลาไปก่อนพี่น้อง